ชศีลโสภิต หรือหลวงพ่อหนูอิน กิตติสาโร รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล ภาพและคำบรรยาย ชีวประวัติของพระราชศีลโสภิต หลวงพ่อหนูอินกิตติสาโร ชาติภูมิ พระราชศีลโสภิต ฉายากิตติสาโร เดิมชื่อหนูอินทนคำดี เกิดวันจันทร์ขึ้น6 ค่ำ เดือน 3 ปีชวด ตรงกับวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2479 บิดาชื่อนายเกื้อธนคำดี มารดาชื่อนางผองธนคำดี เกิดที่บ้านเลขที่ 96 บ้านหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกัน7 คน เป็นชาย5 คน เป็นหญิง2 คน พระอาจารย์หนูอินกิตติสาโร เป็นบุตรลำดับที่3 ชีวิตในเพศฆราวาส เมื่อขณะยังเยาว์วัย เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย ช่างพูด ช่างเจรจา จึงเป็นที่รักที่เอ็นดูของบุคคลทั่วไป บิดาของท่านเป็นผู้นับถือพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด ชอบเข้าวัด รักษาศีลทุกวันพระ และมักจะนำบุตรไปวัดด้วยเสมอ เพื่อฝึกให้คุ้นเคยกับพระสงฆ์ เมื่อโตขึ้นพอที่จะเข้าโรงเรียนได้ บิดาก็นำท่านไปฝากเรียนหนังสือ ที่โรงเรียนเตาไหราชผดุง ตำบลหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ จนกระทั่งท่านเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในขณะนั้น ลูกกำพร้าแม่ เมื่ออายุครบ 12 ปี สิ่งที่ทุกคนในครอบครัวไม่คาดคิด นั้นคือมารดาของท่าน ได้ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน ญาติญาติได้หาหมอมารักษา แต่ก็ไม่สามารถยั้งชีวิตแม่ท่านได้ ชีวิตในวัยหนุ่ม เมื่อมารดาได้สิ้นแล้ว ครอบครัวของท่านต้องมีภาระหนักขึ้น แต่ท่านก็ไม่เคยย่อท้อ หนักเอา เบาสู้ ไม่เลือกงาน โดยท่านประกอบอาชีพทำนา ทำสวน เสร็จจากฤดูทำนาบางวันเพื่อนๆ ก็ชวนไปจีบสาว แต่ท่านจีบสาวไม่เป็น เที่ยวเตะสนุกสนานท่านยิ่งไม่ชอบ เมื่อท่านมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ หน้าที่ของลูกผู้ชายไทยต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร สู่ร่มกาสาวพัสตร์ ในช่วงวัยหนุ่ม ท่านได้เห็นเพื่อนบ้านบางคน ตอนที่ยังไม่แต่งงานก็รักกันดี พอแต่งงานมีครอบครัว มีลูกด้วยกัน ความรักก็เริ่มเสื่อมลง เหลือไว้แต่การทะเลาะวิวาทกัน ด้วยเหตุนี้ท่านจึงไม่อยากมีครอบครัว ในปีพ.ศ. 2500 ที่หมู่บ้านหลุบ ชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญเดือนสี่ตามประเพณีไทย และมีการจัดพิธีอุปสมบทหมู่ขึ้น มีนาคเข้าร่วมอุปสมบทจำนวน 20 รูป ท่านพระอาจารย์หนูอินทร์กิตติสาโร เป็นบุคคลหนึ่งที่เข้าร่วมในครั้งนี้ การบรรพชาและอุปสมบท เมื่อพระอาจารย์หนูอินทร์อายุได้ 21 ปีเต็ม ในปีพ.ศ. 2500 ท่านได้บรรพชาและอุปสมบท ในวันพฤหัสบดีขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 ปีระกา ซึ่งตรงกับวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2500 ณ พัทธสีมาวัดโพชัย บ้านหลุบ ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีพระเดชพระคุณเจ้า พระครูสุขุมวาทวรคุณ หรือหลวงปู่สุข เป็นพระอุปัชฌาย์ปัจจุบันมีสมณศักดิ์ เป็นพระธรรมวงศาจารย์ ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ วัดกลาง พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พระมหาประพันธ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหากรม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่า กิตติสาโร พระอาจารย์หนูอินทร์กิตติสาโร หลังจากที่อุปสมบทแล้ว ท่านจำพรรษาที่วัดโพชัย ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยที่วัดสว่างอัมพวัน ท่านได้เรียนนักธรรมชั้นตรี และสอบนักธรรมชั้นตรีได้ในปีพ.ศ. 2500 ในปีพ.ศ. 2501 ท่านได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดป่าพุทธมงคล เป็นสำนักวิปัสสนา ท่านเรียนนักธรรมชั้นโท และสอบได้ในปีพ.ศ. 2503 ท่านตั้งใจศึกษานักธรรมชั้นเอก และสอบได้นักธรรมชั้นเอก ในช่วงนี้ พระลูกวัดในวัดป่าพุทธมงคล เริ่มเรียนวิชาครู ส่วนท่านก็ได้สอนนักธรรมชั้นตรี และมีสิทธิสอบบรรจุครูมูลด้วย ธุดงควัตร หลังจากพระอาจารย์หนูอินได้ศึกษาพระธรรมวินัย ท่านก็เบื่อในทางโลก ท่านก็มุ่งสู่การปฏิบัติธรรม นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ฝึกสมาธิจิต ที่หลุมฝังศพผีตายโหงในป่าช้า ว่ามีผีจริงหรือไม่ ปี 2506 ท่านได้มีโอกาสไปฝึกอบรมวิปัสสนา ที่สำนักวัดป่าบ้านเหล่าโพนค้อ จังหวัดสกลนคร และได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้โยมมารดาด้วย ท่านฝึกวิปัสสนาอีกครั้ง จิตท่านก็สงบ มีสมาธิ หลังจากที่ท่านฝึกวิปัสสนากรรมฐานสำเร็จแล้ว ท่านได้เดินทางกลับวัดป่าพุทธมงคล แต่การปฏิบัติของท่านยังดำเนินต่อไปโดยสม่ำเสมอ ต่อจากนั้น ท่านก็ออกธุดงค์เพื่อค้นหาอาจารย์ไสยเวทในเขตภูพาน เพื่อศึกษาพุทธคม เริ่มบอกธุดงค์ไปเรื่อยๆ พร้อมกับโยมอุปถาก ชื่อนายบุญมา ชาวบ้านดอนฉนวน โดยตั้งใจว่าจะไม่ขอกลับที่เดิม ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ชีวิตนี้จะขอมอบอุทิศให้พระพุทธศาสนา ประมาณปี 2508 ท่านได้ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ในเทือกเขาภูพาน ซึ่งในสมัยนั้น ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็เริ่มปลุกระดมชาวบ้านอยู่ ท่านเดินทางลัดเลาะจนไปถึงบ้านพังควาง เขตจังหวัดสกลนคร ได้พบกับอาจารย์ดำ ซึ่งเป็นฆราวาสชอบถือศีลปฏิบัติธรรม ท่านพระอาจารย์หนูอินได้ศึกษาวิชาไสยเวทกับอาจารย์ดำหลายอย่าง ซึ่งขณะอาจารย์ดำมีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องการลงอักขระเลขยันต์และการลงน้ำมันสักหมวกเหล็ก สักอักขระขอ ท่านได้นำตำราไสยเวทของอาจารย์ดำมาศึกษา และทดสอบด้วย พบอาจารย์วิปัสสนากรรมฐาน ต่อจากนั้นท่านได้ธุดงค์ต่อไป จนมาถึงบ้านส้มโฮง อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ข้ามเทือกเขาภูพานมาเรื่อยๆ จนมาถึงถ้ำปิ้ง หรือถ้ำค้างคาว เป็นถ้ำเล็กๆ มีอาจารย์วิปัสสนากรรมฐานรูปหนึ่ง มีพรรษามากแล้ว ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ถ้ำนี้ ชื่อว่า หลวงปู่ศรีทน แต่ท่านก็ไม่ได้พบหลวงปู่ศรีทน จึงธุดงค์ต่อไป จนกระทั่งถึงบ้านตาด เริ่มขึ้นเขาตั้งแต่เช้าถึงบ้านนาไร่เดียว เวลา 20.00 น.เข้าเขตอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในที่สุด ท่านก็ถึงบ้านนาบอน ก่อนที่ท่านจะไปพบกับหลวงปู่ศรีทน ท่านหลวงปู่มีญาณวิเศษล่วงรู้จิตใจมนุษย์ ก่อนที่พระอาจารย์หนูอินจะมาถึงบ้านนาบอน โยมที่อยู่ที่นั่นเล่าว่า ได้ถามหลวงปู่ศรีทนว่า วันไหนหลวงปู่จะกลับ หลวงปู่ตอบว่าตอนนี้ไปไหนไม่ได้หรอก เพราะว่า ลูกศิษย์กำลังจะมาหา พอดีกับพระอาจารย์หนูอิน ธุดงค์มาถึงพร้อมกับโยมอุปถาก เข้ากราบนมัสการหลวงปู่ศรีทน ท่านพระอาจารย์หนูอิน ได้ศึกษาพระธรรมวินัย พุทธคม และฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน กับหลวงปู่ศรีทนได้ 7-8 วัน ท่านคิดว่า จะติดตามหลวงปู่ไปทุกหนทุกแห่ง ได้ล่วงรู้ ถึงหลวงปู่ ท่านกล่าวว่า ท่านยังไปที่อื่นไม่ได้เพราะท่านต้องกลับไปสร้างวัดที่บ้าน ลูกศิษย์ญาติโยมรอท่านอยู่ หลังจากนั้น ท่านได้กราบลาหลวงปู่ศรีทนธุดงค์ต่อไป ท่านพระอาจารย์หนูอิน ได้ออกธุดงค์ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงจังหวัดเลย ป่าทึบ แถบจังหวัดชัยภูมิ เทือกเขาภูผาแดง ภูเม็ง เขตกั้นแดนระหว่างอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น กับอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ชาวบ้านนิมนต์ท่านไปปักกลด ที่เรียกว่าหินเกิ้ง ออกธุดงค์ต่อจนพบ หลวงปู่ผาง จิตตคุโต ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขต บุญบารมีการสร้างวัด หลังจากที่พระอาจารย์หนูอินพักที่วัดดูน หรือวัดอุดมคงคาคีรีเขต เป็นการชั่วคราว แล้วท่านก็ได้ไปกราบลาหลวงปู่ผาง เพื่อเดินธุดงค์กลับวัดป่าพุทธมงคล ท่านปฏิบัติธรรมที่ต้องอาศัยตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ ท่านได้ทราบเกี่ยวกับการธุดงค์แล้วว่าเป็นอย่างไร เพื่ออะไร จึงธุดงค์กลับวัดป่าพุทธมงคล ท่านพระอาจารย์หนูอินกิตติสาโร ได้ศึกษาวิชาพุทธคมจากหลายอาจารย์ด้วยกัน ทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่าน เริ่มมีลูกศิษย์มากขึ้น ด้วยเหตุที่ว่าภารกิจทางวัดมีมากขึ้น การพัฒนาวัดย่อมจะมีมากขึ้นตามลำดับ เริ่มสร้างและพัฒนาวัด เช่น ปีพ.ศ. 2508 สร้างกุฏิวิปัสสนา1หลัง 6 ห้อง ขนาด4 คูณ 18 เมตร พ.ศ. 2523 สร้างศาลาการประเรียน ลักษณะทรงไทย2ชั้น 1 หลัง ขนาด 14 คูณ 21 เมตร พ.ศ. 2528 ได้วางศิลาฤกษ์ เริ่มก่อสร้างอุโบสถ และปัจจุบันได้สร้างเสนาสนะจำนวนมาก เช่น ศาลาอนุสรณ์72 ปี 6 รอบ ตึกสมเด็จพระพุทธาจารย์ อุโบสถ จาริกแสวงบุญ ท่านพระอาจารย์หนูอินมีปฏิปทาอย่างแน่วแน่ โดยมีความคิดอยู่ที่ว่า ถ้าเรามีความศรัทธาเกิดขึ้น ในบวรพุทธศาสนาแล้ว เราควรไปนมัสการปูชนียสถานที่สำคัญ4แห่งคือ 1. สถานที่ประสูติ 2. สถานที่ตรัสรู้ 3. สถานที่แสดงพระธรรมเทศนา 4. สถานที่ปรินิพพานในประเทศอินเดีย พระอาจารย์หนูอินไปจาริกแสวงบุญประเทศอินเดียเมื่อปีพ.ศ. 2516